โอไฮโอโกไซมัสค่ะเพื่อนๆทักทายกันแบบนี้ก็รู้เลยนะคะว่าตักจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งทริปนี้นะคะ เราได้คุณเอผู้เชี่ยวชาญทางทริปญี่ปุ่น แล้วก็เป็นผู้วาง plan ทริปญี่ปุ่นนะคะ ให้กับทางชิล travel มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ทริปนี้เดินทางกี่วันคะคุณเอ
โปรแกรมจะเป็น 6 วัน 4 คืนนะครับ
เป็นทริปโตเกียวเหรอคะ
โตเกียวแล้วก็ไปอิบารากิ
โตเกียว
ฟุกุชิมะยามานาชิ
ฟุกุชิ ซึ่งทริปนี้เราก็จะเดินทางช่วงใบไม้แดงคือตุลาถึงพฤศจิกา
ไปไม้แดงใช่ครับ พฤศจิกาครับ เที่ยวบินของเราหลักๆ ตอนนี้เราใช้เที่ยวบินสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์นะครับ
ค่ะ
เดินทางเป็นเส้นทางกรุงเทพสุวรรณภูมิ ไปที่สนามบินโตเกียวนาริตะ flight ออกจากกรุงเทพเนี่ย 5 ทุ่ม 55 ใช่ครับ
บนเครื่องมีอาหารให้ทานไหมคะ
บนเครื่องทางทัวร์จะมีอาหารเสิร์ฟให้ 1 มื้อนะครับ
ไปถึงโตเกียวนาริตะตอนกี่โมงคะ
เราจะลงเครื่องโดยประมาณนะครับ 8 โมงตรง
ค่ะ
จะเริ่มต้นที่จังหวัดอิบารากินะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นจังหวัดที่ติดกับชายทะเล
อืม
นะครับ จังหวัดนี้ก็คือ
อาหารทะเลต้องอร่อยแน่นอนค่ะอ่าฮะ
นะครับอาหารทะเลใช่ครับใช่ครับสถานที่แรกก็คือไปศาลเจ้าโออะไรนะครับ
ทำบุญกันก่อน
ทำบุญกันก่อน แล้วก็สถานที่ต่อไปจะเป็นตลาดปลา
อืม ตลาดโอ้โห
ที่นี้แหละครับลูกค้าชอบเลยครับ เพราะว่ามีอาหารทะเลนะครับ สดๆจากทะเล มีปลาดิบ มีปลา
อ่าฮะ
มีปลาหมึก มีหลายอย่างอาหารเยอะมากนะครับ
ค่ะ ตัวตลาดปลานี่คือลูกค้าก็คือจะได้รับเป็นคูปองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้รับเป็นคูปอง 1,000 เยนครับ
1,000 เยน
1,000 เยนครับ
สามารถเดินแล้วก็เลือกซื้อปลาในตลาดได้เลย
เลือกซื้อได้เลย ใช่ครับ หลังจากที่อิบารากิโออะไรเรียบร้อยแล้วเราจะไปที่ภูมิภาคโทโฮคุแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดฟุกุชิมะไปที่ทะเลสาบ5สี
อืม อยากถามว่าทำไมถึงเป็น5สี
ครับ เพราะว่าในแต่ละช่วงนะครับทะเลสาบจะเปลี่ยนไปเรื่อย ถ้ามีแดดสีน้ำก็จะเปลี่ยน
ค่ะ
ในช่วงจังหวะแสงน้อยหน่อยก็เปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ
อ่าฮะ อ๋อเสร็จแล้วจากทะเลสาบ
เราจะเข้าสู่ที่พักโรงแรมฟุกุชิมะซังเคียวนะครับ
อืม
อยู่ในจังหวัดฟุกุชิมะ
ค่ะ อืมเป็นสี่ดาวหรือว่า
4 ดาวครับจะเป็นโรงแรมในเมือง
สี่ดาวค่ะ
รอบๆก็จะมีเรื่องของร้านอาหาร
ค่ะ
มีสถานที่เดินท่องเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ต ค่ะก็คือ
ในวันที่ 3 ของการท่องเที่ยวเราจะอยู่ที่ฟุกุชิมะอย่างเดียวเลยเราจะไปที่วัดเอนโซจิ
ค่ะ
จะเป็นต้นกำเนิดวัวแดง เป็นเหมือนความเชื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าจะทำให้เราแข็งแรงมีความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อ อ่า โอเคก็เสร็จจากการไหว้พระที่วัดนี้เราเดินทางไปสู่ที่
เราจะไปกันที่หมู่บ้านโอจิจุคุครับผมเป็นหมู่บ้านโบราณสมัยเอโดะครับ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ เรารับประทานอาหารเที่ยงที่นี่ด้วยเป็นเมนูเฉพาะที่นี่เท่านั้นด้วยเหมือนกันครับเขาเรียกว่าโซบะต้นหอมครับ
ค่ะ อืม เป็น
เขาจะเสิร์ฟมาเป็นโซบะเย็นแล้วก็จะเปลี่ยนจากตะเกียบทั่วไปเป็นต้นหอมขนาดใหญ่ของญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า โอ้ก็คือเรากินได้เลยไหมคะ
กินได้เลยครับไปพร้อมกันใช่ครับ
กินได้เลย
ใช้ต้นหอมนะครับแทนตะเกียบแล้วก็ทานเข้าไปได้เลย
ค่ะ อ๋อ
อิ่มท้องเรียบร้อยเราจะไปกันที่สถานีรถไฟ
ค่ะ
ยูโนะคามิออนเซ็นครับไฮไลท์ที่นี่จะเป็นออนเซ็นเท้าครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ จบทริปวันนี้ยังคะ หรือว่าต้อง
ยังมีอีกครับก็จะมีอีกหนึ่งสถานที่ก็จะเป็นโทโนเฮซิริครับหน้าผาหินล้านปีในหน้าผาหินก็จะมีต้นไม้ที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะครับอยู่บริเวณโดยรอบ
มีอีก ค่ะ ค่ะ ทริปนี้เต็มไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสี
ใบไม้เปลี่ยนสีใช่ครับทุกที่ที่ไปจะเจอใบไม้เปลี่ยนสีอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห ค่ะจากนั้นก็จะเข้าโรงแรม
เข้าโรงแรมใช่ครับ
เข้าสู่เช้าวันที่ 4 นะคะ
เราจะไปกันที่ศาลเจ้าโทโชกุครับที่นิโก้อันนี้หลักๆเลยสำหรับคนไทยจะรู้จักนิโก้ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ไปกันที่ศาลเจ้าโทโชกุเนี่ยเราก็จะเห็นห้องใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จุดหลักๆที่ลูกค้าชอบไปก็คือสะพานแดง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม อืมสะพานชินเคียวใช่ไหมคะ
นะครับผมไปถ่ายรูปกันใช่ใช่ครับ
โอเคเราเที่ยวนิโก้กันเรียบร้อย ทานอาหารกลางวัน
มื้อกลางวันจะเป็น Japan Set ครับ
ค่ะ
Japan Set ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ที่เราไปในแต่ละสถานที่นั้นๆเนี่ยเขาจะมีอะไรเสิร์ฟขึ้นอยู่กับวัตถุดิบในแต่ละฤดูกาล
ค่ะ อ๋อ
ด้วยใช่ครับ
โอเค ทานอาหารเรียบร้อยก็ไปไซตามะต่อ
ครับ ไซตามะใช่ครับไปเมืองเก่าคาวาโกเอะครับเราสามารถเดินเที่ยวได้ในคาวาโกเอะเมืองนี้น่ารัก
ค่ะ ค่ะ คือมันจะแบบคลาสสิกมีความเป็นเอโดะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
คลาสสิก ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะไปที่ฟูจิที่ฟูจิเนี่ยจะมีไฮไลท์ก็คือเรื่องของอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เมนูพิเศษคือขาปู
อ่าฮะ ค่ะ อื
นะครับ
บอกเลยว่าเต็มอิ่มแน่นอน
เต็มอิ่มครับ
โอเค ทานกันเต็มอิ่มแล้วก็พักผ่อนที่ยามานาชินะคะ
พักผ่อน สำคัญก็คือที่ยามานาชิโรงแรมเราจะมีออนเซ็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเหนื่อยจากการท่องเที่ยวหรือว่ารู้สึกล้านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปแช่ออนเซ็นได้
อืม อื ม ค่ะ ค่ะ เช้าวันที่ 5 เราก็จะตะลุยถ่ายรูปที่ฟูจิซังนั่นแหละ
ใช่ครับอยู่ในบริเวณภูเขาไฟฟูจินะครับผมที่ภูเขาไฟฟูจินะครับเราจะมีพิธีชงชาก็คือให้ลูกค้าได้เรียนรู้วิธีชงชาของแบบญี่ปุ่นก็จะมีครูสอนที่เป็นคนญี่ปุ่นเลยมาสอนให้เราก็จะได้ชิมชาแบบญี่ปุ่นแท้ๆด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมีไฮไลท์ก็คืออุโมงค์ใบไม้แดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นอุโมงค์ใบไม้เนี่ยสีแดงสีส้มเนี่ยเป็นทางยาวมากๆนะครับ
ค่ะ โอเค พอช่วงเที่ยงก็รับประทานอาหาร
รับประทานอาหารเป็นมื้ออาหารเที่ยงเป็น Japan Set ใช่ครับเป็น
Japan Set เหมือนเดิมนะคะ
Japan Set เหมือนเดิม
จากธรรมชาติเราก็จะเข้าสู่โตเกียวแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ เราจะเข้าสู่หมวดหมู่เมืองแล้วครับจะมีที่วัดอาซากุสะนะครับผมอันนี้ไม่ไปไม่ได้เลยนะครับวัดโคมแดงระหว่างที่เราเที่ยวที่วัดอาซากุสะเรียบร้อยเนี่ยเราจะมีเวลาให้ลูกค้านะครับเดินมาที่ริมแม่น้ำซุเมดะนะครับเพื่อมาถ่ายรูปกับโตเกียวสกายทรีแล้วก็ตัวตึกอาซาฮีที่เป็นฟองเบียร์
เกียว อ่าค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่เราเห็นกันหลักๆแล้วก็ช้อปปิ้งชินจูกุอันนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันสถานที่ช้อปปิ้งเครื่องสำอางกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าทุกอย่างอยู่ที่ชินจูกุหมด
อืม โอ้ ค่ะ ซึ่งอาหารค่ำอันนี้คือเขาก็
เวลาที่เราปล่อยให้ลูกค้าได้เดินช้อปปิ้งเนี่ยเราจะไม่ดึงอาหารค่ำมาไว้ที่วันนี้เราจะให้ลูกค้าอิสระทานอาหารเย็นได้เลย
ค่ะ อืม จากนั้นก็เข้าที่พักที่นาริตะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราต้องพักที่นาริตะเนื่องจากวันรุ่งขึ้นเนี่ย flight กลับเราจะเป็นช่วงเช้า เพราะฉะนั้นการเดินทางจากนาริตะไปสนามบินจะค่อนข้างใกล้และสะดวก
ค่ะทริปนี้ขากลับก็คือนั่งเครื่องตอนกี่โมงคะ
นั่งเครื่องออกจากนาริตะไฟออกจากประมาณ 9 โมงตรง จะมาถึงที่เมืองไทยเราบ่าย 2 โมง ก็จะมีอาหารบริการให้เหมือนเดิมครับ
อยากรู้ว่าคุณเอถ้าไปอย่างเงี้ยคือเราจะแบบได้เจอใบไม้แดง100%เลยไหมคะ
ได้เจอครับแต่ว่าจะมีเฉดที่ต่างกัน เพราะว่าเรื่องของจังหวัดที่เราเดินทางด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าในการเปลี่ยนสีของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละ
อืม
พื้นที่
ค่ะจำนวนผู้ร่วมทริปครั้งนี้กี่ท่านคะ
ในแต่ละทริปเราจะกำหนดไว้อยู่ที่ 34 ท่านครับต่อ1ทริปจะมีเจ้าหน้าที่ไกด์นะครับ1ท่าน
อือหือ ค่ะ
แล้วก็คนขับรถญี่ปุ่น 1 ท่าน รถบัสเรามีขนาด 49 ที่นั่ง
49ที่นั่งโหคันใหญ่นะคะเนี่ย
นะครับโดย คันใหญ่บนบัสเนี่ยจะมีที่เสียบชาร์จ USB นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์ใช่สำหรับการเดินทางเข้าญี่ปุ่นตอนนี้ก็ที่ต้องมีคือการยื่นวีซ่าแล้วก็การลงทะเบียน
มีที่เสียบชาร์จด้วย ค่ะ ค่ะ
สำหรับแอปพลิเคชันในการเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต้องตรวจ
อืม อือหือ
RT-PCR ก่อนเดินทางครับประมาณนี้หลักๆ
ค่ะ แล้วอย่างวีซ่านี่ต้องขอล่วงหน้ากี่วันคะ
วีซ่าขอล่วงหน้าได้ไม่เกิน 90 วันครับผู้เดินทางต้องเป็นคนจัดเตรียมเอกสารครับ
ค่ะ โอเคแล้วขั้นตอนการเข้าเมืองอะค่ะคุณเอมีอะไรตื่นเต้นไหมคะช่วงนี้
ไม่ตื่นเต้นถ้าเราเตรียมตัวมาทุกอย่างพร้อมแล้ว
ค่ะส่วนมากก็จะฉลุยกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับเพราะเรามีวีซ่าอยู่แล้วแล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่เราคอยดูอยู่แล้วด้วยครับว่าถ้าเกิดมีกรณีติดขัดอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่เราก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
ค่ะ อื ม
ตอนนี้ปัจจุบันญี่ปุ่นเนี่ยจำกัดการเข้าประเทศอยู่เข้าได้เฉพาะนักท่องเที่ยวที่ผ่านบริษัททัวร์เท่านั้นแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้เข้าไปท่องเที่ยวในรูปแบบอิสระด้วย
อืม
ฉะนั้นตอนนี้โอกาสมาแล้วนะครับปัจจุบันยื่นวีซ่าไม่ยากนะครับไปถึงญี่ปุ่นเข้าญี่ปุ่นก็ง่ายไม่ยุ่งยากเหมือนกันเงื่อนไขอะไรต่างๆไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางเที่ยวกับทัวร์เนี่ยเป็นการบริการเพิ่มเติมลองเปิดมุมมองมาลองเที่ยวกับบริษัททัวร์ดูนะครับ
ค่ะโอเควันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณเอมากก็ใครสนใจทริปนี้นะคะก็ติดต่อทางชิล travel มาได้เลยค่ะขอบคุณคุณเอนะคะ
ได้ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ